ผมก็เพิ่งเคยรีวิวคันนี้คันแรกนี่ที่ผมจะรีวิวนะครับ ใช้งานที่เหมือนเข้าป่า สายเข้าป่า สายลุยๆหน่อยนะครับ สวัสดีครับ ร้านโก้มอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้ อยู่กับรถที่ ผมก็เพิ่งเคยรีวิวคันนี้ รถรุ่นนี้นะครับคันแรกนี่ที่ผมจะรีวิวนะครับ เป็น Honda CRF 250 Rally นะครับ ตัวนี้คร่าวๆก็รู้สึกว่ารถจะค่อนข้างสูงนะครับ เหมาะสำหรับการ ใช้งานที่เหมือนเข้าป่า สายเข้าป่า สายลุยๆหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเราจะขี่ในถนน ลาดยางหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถเปลี่ยนยางได้นะครับ ให้มันเป็นเขาเรียกสไตล์ motard หรือ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับ สีเทานะครับ เทาดำนะครับ ตัวนี้ นี่เดี๋ยวเราจะดูว่ามันมีอะไรเพิ่มมาครับจากศูนย์บ้าง ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ การ์ดไฟหน้านะครับ ของ SRC นะครับ การ์ดไฟหน้าแล้วก็ คันนี้ โหลดด้วยนะครับ ประมาณตีไปนิ้วหนึ่ง โหลดนิ้วหนึ่งแล้วก็ทำเบาะใหม่นะครับ ให้ หุ้มใหม่เพื่อให้มันนุ่มขึ้นนะครับเบาะเดิมมันจะ นั่งแล้วรู้สึกจะปวด ก้นนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรก็เดิมๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทฟังเสียงนะครับ คันนี้ก็มีไฟครบนะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยว มีครบหมดนะครับคันนี้ เครื่องเดิมครับ ท่อเดิมนะครับ คันนี้ก็ไม่มีของอะไรมากนะครับ โอเค คันนี้เราขายราคา 99,000 บาทนะครับ ราคามือหนึ่งก็คันนี้ก็จะอยู่ประมาณ160,000มั้งครับ160,000นิดๆนะครับ มือสองมาเราก็ขาย 99,000 บาทนะครับ ฟรีดาวนะครับ ถ้าสนใจก็ ทักเข้ามาถามได้ที่เพจ Facebook ครับโก้มอเตอร์ไซค์สาขาอุบลนะครับ แล้วก็ Line แอดนะครับ @โก้มอเตอร์นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับโก้มอเตอร์อุบลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ